รุ่นนี้นะพี่จะเป็นเสื้อนะ เป็นงานปักให้อย่างดีแบบนี้นะคะ ลูกค้างานเป็นคอกลมสวยมากๆค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะลูกค้าด้านหน้านะคะ พี่ตัวนี้เราจะแต่งลูกไม้แล้วก็ตอกหมุกให้อย่างดีงานสวยมากๆนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายเป็นของสาวอวบนะคะ พี่แล้วก็ตอกหมุกทั้งหมดเลยนะ ลูกค้าเป็นมุกนะ ตอกมุกแบบนี้นะคะ เป็นงานตอกนะลูกค้า ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายไม่มีซับในนะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะ เป็นงานปักให้อย่างดี เป็นงานปักไม่ใช่งานสกรีนนะคะ ลูกค้าดูนะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ งานสวยมากๆพี่ ให้รุ่นพิเศษนะ ลูกค้าให้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทพอค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ ลูกค้าผ้าลินินผสมฝ้ายนะ ลูกค้า สีนี้นะคะแม่ค้าขอเรียกสีชมพูอ่อนนะพี่ สีนี้ขอเรียกชมพูอ่อนค่ะ สีนี้ขอเรียกสีชมพูเข้มนะคะ พี่ขอเรียกสีชมพูเข้มนะ สีนี้นะคะ ลูกค้าแม่ค้าขอเรียกสีปูนนะคะ สีปูนนะ และสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีโอรสนะ ลูกค้าสีมันจะต่างๆ มันเหลือบๆกันนะลูกค้าตัวนี้เราขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่แม่ค้าขอเรียกสีม่วงนะคะ ตัวนี้นะ ให้พี่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สีม่วงนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะคะ ลูกค้าเป็นงานปักให้อย่างดีงานสวยมากๆลูกค้าตัวนี้เป็นงานปักนะไม่ใช่งานสกรีนนะคะ แล้วก็ตอกหมุกแบบนี้ค่ะ พี่พี่ดูนะ งานตอกหมุกหมดเลยนะคะ พี่งานสวยมากๆชายสวยมากๆค่ะ ให้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทพอนะคะ สีโอรสนะคะ พี่และตัวนี้จะเป็นสีปูนนะลูกค้าสีมันจะจืดกว่ากันนะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีปูนนะและสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีชมพูเข้มนะลูกค้าตัวนี้ขอเรียกสีชมพูเข้มนะคะ และสีสุดท้ายค่ะขายดีมากๆลูกค้าเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะ ให้พี่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งเป็นแบบเหมา ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ ลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนนะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้นะพี่จะเป็นเสื้อนะ เป็นงานปักให้อย่างดีแบบนี้นะคะ ลูกค้างานเป็นคอกลมสวยมากๆค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะลูกค้าด้านหน้านะคะ พี่ตัวนี้เราจะแต่งลูกไม้แล้วก็ตอกหมุกให้อย่างดีงานสวยมากๆนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายเป็นของสาวอวบนะคะ พี่แล้วก็ตอกหมุกทั้งหมดเลยนะ ลูกค้าเป็นมุกนะ ตอกมุกแบบนี้นะคะ เป็นงานตอกนะลูกค้า ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายไม่มีซับในนะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะ เป็นงานปักให้อย่างดี เป็นงานปักไม่ใช่งานสกรีนนะคะ ลูกค้าดูนะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ งานสวยมากๆพี่ ให้รุ่นพิเศษนะ ลูกค้าให้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทพอค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ ลูกค้าผ้าลินินผสมฝ้ายนะ ลูกค้า สีนี้นะคะแม่ค้าขอเรียกสีชมพูอ่อนนะพี่ สีนี้ขอเรียกชมพูอ่อนค่ะ สีนี้ขอเรียกสีชมพูเข้มนะคะ พี่ขอเรียกสีชมพูเข้มนะ สีนี้นะคะ ลูกค้าแม่ค้าขอเรียกสีปูนนะคะ สีปูนนะ และสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีโอรสนะ ลูกค้าสีมันจะต่างๆ มันเหลือบๆกันนะลูกค้าตัวนี้เราขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่แม่ค้าขอเรียกสีม่วงนะคะ ตัวนี้นะ ให้พี่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะสีม่วงนะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีโอรสนะคะลูกค้าเป็นงานปักให้อย่างดีงานสวยมากๆลูกค้าตัวนี้เป็นงานปักนะไม่ใช่งานสกรีนนะคะแล้วก็ตอกมุกแบบนี้ค่ะพี่พี่ดูนะงานตอกมุกหมดเลยนะคะพี่งานสวยมากๆชายสวยมากๆค่ะให้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทพอนะคะสีโอรสนะคะพี่และตัวนี้จะเป็นสีปูนนะลูกค้าสีมันจะจืดกว่ากันนะคะตัวนี้ขอเรียกสีปูนนะและสีนี้นะคะพี่ขอเรียกสีชมพูเข้มนะลูกค้าตัวนี้ขอเรียกสีชมพูเข้มนะคะและสีสุดท้ายค่ะขายดีมากๆลูกค้าเป็นสีชมพูอ่อนนะคะตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะให้พี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งเป็นแบบเหมายี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะลูกค้าเป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ